เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตูนเฟรน7965กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Eye กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่กับผี The Shadow กันนั่นเองก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยนะฮะซึ่งผมก็ได้ปลดล็อกนะฮะสงสัยจะเป็นตัวใหม่ในด่านนี้ด้วยนะฮะโอ้ ดูจากหน้าตาแล้วหวังว่าน่าจะน่ากลัวใช้ได้เลยนะฮะดูเหมือนจะเป็นผีผู้หญิงด้วยเนาะ ไปดูกันเฮ้ยเริ่มแล้วนะทุกคน โอ้เสียงไหนไหนเฮ้ยจนมาเลยว้ายไปแล้วเฮ้ยน่ากลัวมาก ตรงไหนวะ ได้ยินเสียงไหมทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงอะนะฮะ โอเค โอ้ เฮ้ยอยู่ไหนมาฉันจับกินซะดีๆ เฮ้ยเราจะบอกเจ้าเดอะชาเจ้าเงาไปง่ายๆอย่างแน่นอนเฮ้ยรูปภาพ ไอ้ตัวนี้วาร์ปได้ สวยแล้วสวยแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากโดน The Shadow ค่ะ โอ้เสียงมันค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะทุกคน มาทางนี้เอ้ย ไม่มีทางออกเดิมหรอกตรงนี้ ไม่หลักไม่หลักเอ้ยฉันมาแล้วว้าเฮ้ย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 โอเค เราเข้ามาทางนี้ ชึบ เอาละ เรามี safe zone อยู่ที่หนึ่ง เฮ้ย ไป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 หนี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 เฮ้ยขึ้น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 โอเค โอ้ ฮะ อันนี้เราก็มาทางนี้อุ้ยรูปภาพชั้นสองด้วยนะฮะ กระสือช่วยด้วยฉันไม่ช่วย <laughs> เก็บถุงเร็ว โอ้ รูปแม่งอยู่เยอะมาก แต่ไม่เป็นไรข้างบนมันมีที่ซ่อนอยู่ ช่องสังคอยสังเกตอายตลอดเวลาเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห โอ้รูปภาพมันถี่มากอะทุกคน ข้างบนนั้นก็สามแล้วอะ โอ้ นี่เรา เพื่อความสบายใจเข้าห้องนี้ก่อน เพราะผีมันเข้าห้องไม่ได้ ส่องก่อนส่องก่อน มันอยู่ประมาณชั้นไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ โอเคเก็บอันนี้ก่อน เรียกว่า Eye นะฮะโอเค คือผมอาจจะพูด slow หนึ่งนะฮะเพราะว่า เนื่องจากว่าต้องคอยดูผีตลอดเวลานะฮะคือจะพูดยาวยาวๆไม่ได้นะฮะ โอเค 6เอ้ยตรงนี้ไม่มีรูปภาพโอเค7เอ้ย6 6ถุง6ถุง6 6 6 6ถุง ถุงที่7โอ้ยเกมนี้บั๊กเยอะมากครับทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะว่า มาอยู่แถวๆเนี้ย ดึง ดึง ดึงไปแล้ว ถุงที่8แล้วทุกคน ที่ผมเลือก12ถุงนะฮะเราเอาซ้อมๆก่อนเนาะเลยอย่าเพิ่งเก็บ20ถุงเลย30ถุงอย่าเพิ่งนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่อยๆไป เสียงกันไปแล้วไปกัน อุ้ย โอเค โอ้ เสียงเหมือนมันยังอยู่อยู่เลยนะไปวิ่งขึ้นดีกว่านี่ตรงนี้ก็เป็น safe zone อีกจุดหนึ่งนะฮะเพราะผมได้ทำการลองเล่นอยู่แล้วเนาะปรากฏว่าผีกระสือมันขึ้นมาไม่ได้นะฮะผมก็คิดว่าผีทุกตัวก็ไม่น่าจะขึ้นมาได้ มีไออันนึง โอเคมีแต่ว่าถุงค่อนข้างน้อยนึงนะเพราะว่ามันเป็นจุด safe zone ถุงก็เลยมีน้อยหนึ่งโอ้ยถุงเดียวเองทุกคน เราจะรอดแล้ว ถุงอ่ะ อุ้ยเก็บโอเค ไปกัน มันอยู่ไหน
ใครเก็บถุงใครเก็บถุงครบ12ถุงมาหาฉันเดี๋ยวนี้ฉันเจอมันแล้ว
นี่ทุกคนนี่ไปแล้ว โอเครอดโอ้ผ่านแล้วอ่ะฮะ โอเค อ่ะฮะ เรียบร้อย
นายรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ โอเค
โอเคนะทุกคนเพื่อที่ทุกคนจะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่เสียอะไรนะฮะจะพามาดู jump scare ของมันทีหนึ่งนะครับผม ไปดู jump scare มันกันมาดู jump scare ของผีตนนี้กันนะฮะว่าจะเป็นยังไง มันจะมาทางนี้ ที่ไหน1 2 3เอ๊ะ ไม่มีอะไร โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ